สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาฝึกนับเลข1นึถึงห้าสิบนักกันนะคะดเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ Let's count numbers one 2

Nine gao Ten Sip Eleven Sip it Twelve Sip song Thirteen sipsam Fourteen Sip fifteen sip hat sixteen sipho seventeen sip dip eighteen sip nineteen sip twenty ye sip. Twenty one Easyp Eight Twenty two Easyp Song Twenty three Easyp Sam Twenty four Easyp Sea Twenty five Easyp Twenty six Easyp Hope

Thirty-three Sam-sip-sam Thirty-four Sam-sip-see Thirty-five Sam-sip-ha Thirty-six Sam-sip-hok Thirty-seven Sam-sip-jit Thirty-eight 38 39 39 40 40 41 41 42 42 43 43 Forty four, Cisip C, Forty five, Cisip Hat, Forty six, Cisip Ho, Forty seven, Cisip Dead, Forty eight, Cisip Bad, Forty nine, Cisip Gow. 50เรามาทำแบบฝึกขัดกันเลยนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กเขียนเลข1-50ถึง50เป็นเลขอาราบิกนะคะเด็กดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี1กับ0 ต่อไปนะคะให้เด็กต่อ11ถึง50เลยนะคะโดยให้เด็กท่องและเขียนลงไปด้วยค่ะเช่น11มี1กับ1เด็กๆก็เขียนเลข 1- 2ตัวนะคะและท่องตามด้วยค่ะต่อไปนะคะเมือะะ่อเราเขียนเลขอารบิกแล้วคุณครูก็จะให้เด็กเขียนเลข1ถึง50เป็นเลขไทยกันค่ะเช่น1 2 3 4สาสี่ 5 6 7 8 9 10มี1กับ0ต่อไปอะไรคะ11มี1กับ1เด็กๆก็เ,เขียนต่อเลยนะคะจนถึง50เลยค่ะโดยให้เด็กข่องและเขียนไปทีละตัวนะคะหลังจากที่เด็กเขียนและฝึกอ่านแล้วเด็กๆอย่าลืมทบทวนกันอีกครั้งนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้จดจำได้ค่ะว่า หนึถึงห้เขียนยังไงนะคะอย่าลืมเขียนลงสมุดคุณครูรอดูอยู่นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย